สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมา เฉลยข้อสอบนะครับ แนวข้อสอบนายสิบตำรวจนะครับ มาดูกันครับ ม้าควายไก่นะครับนับขารวมกันได้120ขานะครับ ทั้ง3ชนิดมีจำนวนเท่ากันนะครับอยากทราบว่ามีสัตว์อย่างละกี่ตัวนะครับ มาดูกันครับ เขาให้มาคือ ม้าควายไก่นะครับมีขารวมกันได้เท่ากับ120ขาและ3ชนิดเนี่ยเท่ากันแสดงว่า1ตัวนะครับม้า มีกี่ขาครับ4ขานะครับ ควาย1ตัว มี4ขานะครับไก่1ตัวมีกี่ขาครับ2ขา เขาบอกว่ามีจำนวนเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นมัดรวมเลยนะครับและเท่ากับทั้งหมดมีทั้งหมด10ขานะครับ ต่อ1ตัว มันบอกว่าเขาบอกว่า ทั้งหมดเนี่ยมันมี120ขาเพราะฉะนั้น120ส่วนด้วย10ขา นะครับ10ขาก็จะได้เท่ากับ12ตัว ง่ายไหมครับ12ตัวได้คำตอบมาแล้วนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามีจำนวนเท่ากันนะครับ ถ้าไม่ชัวร์นะครับคิดกลับได้นะครับคิดกลับได้ นะครับ มีอยู่12ตัวนะครับม้าอันนี้ลองคิดกลับนะครับอันนี้ลองคิดกลับ ควายนะครับ ไก่ ม้ามีอยู่12ตัว12ตัวเท่ากันนะครับม้ามี4ขาคูณ4ควายมี4ขาคูณ4ไก่มี4ขาคูณ2นะครับ ผลลัพธ์ก็จะได้เท่ากับ12 4 48ตรงนี้ก็ได้เท่ากับ48นะครับ12 4 24ลงตัวไหมครับลงตัวไหมครับ8 2 16 6บวก4เป็น 6 2 8 10 12 120ขาพอดีนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ12นะครับ12ตัวนะครับก็ถ้าเจอโจทย์ลักษณะอย่างนี้ก็เอาวิธีคิดแบบนี้ไปใช้ในการทำข้อสอบจริงได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ